ช่วงอร่อยสุดเขต อร่อยสุดเขตครับวันนี้มากันที่เขตภาษีเจริญครับมาแถวนี้พลาดไม่ได้เลยครับก๋วยจับน้ำข้นเฮียเคียงวัดปากน้ำเครื่องแยะทั้งหมูตับไส้ปอดไข่เต้าหู้พวงและหมูกรอบที่นี่กรอบกรอบอีกร้านที่เครื่องเยอะไม่แพ้กันนั่นคือก๋วยเตี๋ยวแคะหน้าวัดปากน้ำน้ำซุปใสหอมๆมีทั้งลูกชิ้นเต้าหู้ลูกชิ้นเต้าหู้ทอดลูกชิ้นปลามาทีไรก็ต้องแวะทุกทีครับแต่ถ้าอยากกินอาหารทะเลสดๆต้องมาที่นี่ครับแม่กลองหัวปลาหม้อไฟกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆปลาหมึกย่างไซส์ใหญ่ปูไข่นึ่งนมสดหอยหลอดผัดชาและตอนนี้ร้านนี้เขาดังสุดๆเลยแหละครับแต่ร้านที่จะมาแนะนำในอร่อยสุดเขตวันนี้เจ้าของร้านเนี่ยมีดีกรีเป็นถึงเชฟแล้วก็เป็นแชมป์ในการแข่งขันทำอาหารมากมายแต่ว่าเขามาเปิดร้านอะไรลองมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับผมเข้ามาในร้านแล้วนะครับนี่ครับพ่อครัวแล้วก็เจ้าของร้านด้วยนะครับน้องเจฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนครับ
ร้านนี้คุณผู้ชมใครที่ชอบขาหมูตั้งใจฟังและดูให้ดีนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้าน
เล่อขาหมูทรงเครื่องครับ
เล่อขาหมูทรงเครื่องทำไมใช้ชื่อว่าเล่อมันมาจากไหนแปลว่าอะไร
อ่าคำว่าเล่อเป็นย่อมาจากตัวหนังสือควายเล่อภาษาจีน
อ่า อ่า
คำว่าเล่อแปลว่าความสุข
อ่า
เล่อเล่อแปลว่ามีความสุขเราก็เลยอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการกินก็เลยใช้ตัวหนังสือเล่อตัวนี้ครับ
อืม แล้วมันก็เหมาะกับอาหารจีนอย่างขาหมูด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้ขาหมูคุณเนี่ยเห็นบอกคุณเป็นรุ่นลูกใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นลูกและรุ่นหลานและที่จริงมีมาสามรุ่นละ
รุ่นหลานเลย ทีนี้พอมาเป็นแบรนด์เนี่ยป๊าป๊าก็ใช้สูตรเดิมคุณเนี่ยเป็นคนหลักๆที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงขาหมูตัวนี้ด้วย
ใช่เลยครับผมผมมาเปลี่ยนแปลงเกือบ
อ่า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยต้องต้องเท้าความนะคุณผู้ชมน้องเจฟเนี่ยไม่ธรรมดานะเขาเป็นเชฟนะครับไปแข่งขันที่ไหนมาบ้าง
อ่าถ้าในประเทศไทยก็ได้แชมป์ทั้งไทเฟกรายการใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วก็
โอ้โห
แชมป์ ที ไอ ซี ซี การโรงแรม
อืม พอเจฟไปเรียนไปเป็นเชฟได้รางวัลโน่นนี่มาแล้วจู่ๆก็มาหยิบขาหมูของป๊าป๊าเนี่ยขึ้นมาปรับเอาความรู้อะไรมาปรับในขาหมูนี่บ้าง
อ่าก็คือเจฟจะได้ความรู้ใหม่ๆมาจากการทำอาหารฝรั่ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการ slow cook ตุ๋นในเวลานานหรือว่าวิธีการ
อืม อ่า
bake ก็คือการอบอบไล่ไขมันผิวหนังของขาหมูออกไปอะไรพวกนี้ครับ
เออผมดูขาหมูคุณแล้วเนี่ยสมมุติกรีดมาปุ๊บเนี่ยเปิดมามันน้อยเลย
มันจะน้อยลงแล้วก็สามารถกรีดออกไปได้หมดเลยถ้าคนไม่ทานมันเลย
เออ เหรอสามารถไล่มันออกไปได้เลย
แต่ว่า ได้หมดเลยโดยใช้ช้อนได้เลยแต่ว่าหนังก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่าโอ้เนี่ยคุณผู้ชมร้านนี้เจ๋งตรงเนี้ยนะทำยังไงบ้างพอบอกวิธีบ้างได้ไหม
ได้ครับได้ครับก็คือพอมาถึงเราปุ๊บเราล้างทำความสะอาดก่อนเลย
อืม
ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปที่เตาอบอบไฟประมาณสองร้อยเพื่อให้มันใต้ผิวหนังมันถูกรีดรีดออกไปใช่ละลายและรีดออกไปทีเนี้ยมันก็จะยังไม่ทำให้ขาหมูของเราสามารถดูดซับน้ำได้ดีที่สุดเสร็จแล้วเจ๊ก็ได้วิธีการทำของสตูของเมืองนอกมาก็คือการ
อืม อ๋อ
slow cook ต้มในไฟแค่แปดสิบองศาห้ามเกินแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบสองชั่วโมง
เฮ้ยเปลืองแก๊สเข้าไปอีก
แปดสิบองศาเราต้องควบคุมไฟไว้แปดสิบองศาเลยต้มไว้สิบสองชั่วโมงทีนี้มันจะนุ่มลึกเข้าไปถึงข้างใน
เครื่องเทศล่ะเครื่องเทศ
เครื่องเทศเราจะแต่งเติมมาจากสิ่งที่เราได้ความรู้ต่างๆมาจากการไปแข่งเมืองนอกต่างๆเลย
อืม
สมมติไปที่สิงคโปร์มาอย่างเงี้ยเรากินบักกุเต๋ กลิ่นเครื่องเทศของบักกุเต๋มันไม่ฉุนเกินไปแต่มันได้ความนัวเราเอาเครื่องเทศของบักกุเต๋เข้ามาของฝรั่งก็จะมีการเพิ่ม
อืม อืม อ๋อ
bay leaf เข้าไป
อ่า
เพิ่มพริกไทยดำเพิ่มกระเทียมที่เป็นหัวทั้งหัวเลยเพื่อมันจะมีสารอยู่ในนั้นเพิ่มลงไป
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องเทศต่างๆอีกไม่ว่าจะเป็นพวกเก๋ากี้โป๊ยกั๊กชุงเชียวอะไรพวกนี้ครับเติมไปทั้งหมดสิบสองชนิด
โอ้โหนี่คุณใช้เครื่องเทศเยอะด้วย
ใช่ครับ
ใช้เวลา slow cook นานด้วย
ใช่ครับ
นะแล้วก็รีดมันด้วยโอ้ขาหมูร้านคุณไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมแล้วขายจานเท่าไหร่
สี่สิบบาทครับ
จะบ้าเหรอสี่สิบบาทเองเหรอ
ครับผม
โอ้โหอ่ะนอกจากข้าวขาหมูแล้วมีอย่างอื่นไหม
ก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้
อ่า
ซึ่งเป็นสูตรของทางคุณพ่อคุณแม่เลยตั้งแต่โบราณเลยแล้วก็จะมีเป็นแกงกะหรี่หมูแกงกะหรี่หมูนี่จะเป็นสไตล์จีน
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวไปดูครับขาหมูร้านเล่อครับ มาแล้วครับอาหารบนโต๊ะเนี่ยจากร้านของเขานะฮะเล่อขาหมูนี่ไง ผมมาเน้นขาหมูเนี่ยคุณผู้ชมผมชอบตรงนี้ขาหมูร้านเนี่ยหนังก็จะพองๆหน่อยไม่เหมือนขาหมูร้านอื่นจะเป็นหนังเรียบๆลื่นๆใช่ไหมอันนี้หนังจะออกพองๆพอชิมหน่อยเอาแบบยังไม่ต้องมีน้ำจิ้มเขาเนาะ หนังหมูดีมากเลยไม่เหมือนเจ้าอื่น มันจะนุ่มดุบๆๆๆแล้วก็หนังมันจะมีความเด้งๆเพราะมันพองไง นี่จะลองกับน้ำจิ้มเขาบ้างนะฮะ มันไม่ได้ฉุนน้ำส้มปี๊ดนะมันมีความหวานสามรสนะฮะไม่ถึงกับเปรี้ยวเพราะปกติน้ำส้มร้านขาหมูต้องเปรี้ยวไว้ก่อนอีกอันหนึ่งที่ผมชอบร้านนี้มีแกงกะหรี่หมูด้วยนี่ลองลองเลยของโบราณแล้วก็มีกุนเชียงหน่อย แกงกะหรี่ ไม่แพ้เจ้าดังในเยาวราชนะใช้ได้อยู่เป็ดนี่ขอจิ้มน้ำพะโล้แล้วกัน น้ำพะโล้เขาไม่ออกหวานนะ ออกเค็มปลาแรมปลาแรมคากิหน่อยโอ้โห คนจีนเนี่ยชอบมากนะคากิ สรุปนะฮะร้านเนี่ยดีทุกอย่าง โดยเฉพาะ หนังหมู ที่เป็นขาหมูเนี่ยผมแนะนำเลย ลองมาดูนะคุณผู้ชมราคาก็ไม่แพงเนี่ยขาหมูจานละสี่สิบแกงกะหรี่ก็สี่สิบทั้งนั้นยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ร้านถูกๆในราคาสี่สิบบาทห้าสิบบาทแนะนำให้แล้วว่างๆแวะมากินนะหาง่ายกินง่ายถูกด้วยอร่อยด้วย ร้านเล่อขาหมูนะครับคุณผู้ชมผมเรียกว่าขาหมูใส่ใจเลยดีกว่านะฮะลองแวะมาทานกันดูนะครับหนังเหนิงของเขาเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนลองแวะดูนะฮะร้านอยู่ตรงไหนฮะ
ร้านอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพญาไทสามครับถนนเพชรเกษมเปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงสามโมงครับผมแต่ว่าขาหมูจะอาจจะหมดเร็วหน่อยประมาณบ่ายโมงกว่า
อ่า อ่า ครับผมต้องรีบมากันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมนะครับทุกวันนะเปิด
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด
ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองเห็นสติ๊กเกอร์แวะเข้ามาได้เลยมีอะไรดีแน่ๆ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ